สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับแมลงแตงโมอีกแล้วนะคะ อยู่กับแตงโมเช่นเคยนะคะ คนดีคนเดิมนี่แหละค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แตงโมอยู่กับ Vios 2คันนี้เลยซ้ายขวาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Gen 3 ส่วนนี้ก็จะเป็น Gen 4 นะคะ มาดูความแตกต่างกันนะคะ ว่า 2 คันนี้มันแตกต่างกันยังไงนะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจของใครหลาย ๆ คนนะคะ ว่าจะเลือกแบบ Gen 3 หรือ Gen 4 ดีนะคะอ่ะ เดี๋ยวจะพูดรายละเอียด คร่าวๆให้ฟังก่อนเนาะ ส่วน Gen 3 คันนี้นะคะ เป็นสีขาวนะคะ ทุกคนสีขาวมุกนะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2014 นะคะ เป็น TRD รอบคันเลยนะคะ คันนี้แต่ง TRD มาแล้วรอบคันเลยสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะ คือแบบของแต่งแบบครบๆเลยสำหรับคันนี้เนาะ อ่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่150,000นะคะ เป็นปี 2014 เลขไมล์150,000ก็ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะ น้อยด้วยซ้ำทุกคน เพราะว่าเฉลี่ยตกปีนะคะแต่รายปีนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยสำหรับเลขไมล์เนาะ อ่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 325,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นเครื่อง 1.5 TRD เลยนะคะ ดูนะคะ ดูแบบด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะคะ ทุกคนก็คือแบบเขาแต่ง TRD มาแล้วรอบคันเลยสำหรับคันนี้เนาะ สเกิร์ตสปอยเลอร์โอ้โห มาเต็มนะคะสำหรับใครที่แบบชอบนะคะ แบบสไตล์แบบแต่งมาครบๆแบบนี้นะคะแม็กนะคะก็จะเป็นแม็ก TRD เนาะสำหรับคันนี้เนาะทุกคน มาดูแม็กกันทุกคน แม็กเป็นแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น แม็กขอบล้อ 15 นะคะ ทุกคนเป็นขอบล้อ 15 เลยนะคะ ดูนะคะ ด้านในเนาะพวกโช้คนะคะ ทุกคนโช้คก็จะเป็นโช้คเดิมโช้คแท้จากโรงงานเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนถามว่ายางนะคะ ยางก็ยังแบบดูนะคะร่องยางแบบยังลึกอยู่เลยนะคะ ดูร่องยางเนาะทุกคนร่องยางแบบลึกๆอยู่เลย ยังใช้งานได้แบบยาวๆอยู่เลยนะคะ ถ้าคนแบบไม่ซีเรียสเนาะแต่ถ้าลูกค้าคนไหนซีเรียสแบบอยากเปลี่ยนยางอย่างนี้บอกแตงโมได้นะคะแตงโมเปลี่ยนให้ได้ แต่ว่าอาจจะไม่เป็นยางของแบบยี่ห้อนี้เนาะอาจจะแบบเป็นยางเปอร์เซ็นต์ที่เราเปลี่ยนให้นะทุกคนก็คืออันนี้ฟรีค่าใช้จ่ายนะ ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนยางในกรณีอยากเปลี่ยนยาง มาดูด้านหน้านะคะ ทุกคนด้านหน้ากระจังหน้านะคะ เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ สีขาวสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ ตรง ด้านหน้าจะแต่งด้วยแบบ1ขีดโครเมียมแบบนี้เลยวัสดุโครเมียมเนาะทุกคนแล้วมีตาแบบโลโก้แบบโตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ บ่งบอกมากทุกคนบอกเลยอ่ะเรามาดูโคมไฟด้านหน้านะคะ ทุกคนโคมไฟด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหลอดไส้เนาะเป็นไฟหลอดไส้ทุกคนแต่ว่า ดูนะคะ แบบความใสความแบบเงานะคะยังใสๆเงาๆแบบนี้อยู่เลยนะคะ ยังแบบใช้งานได้ยาวๆไม่ต้องไปแบบกังวลว่าจะต้องเปลี่ยนมานะคะ บอกเลยรถคันนี้พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับรถที่ใครสนใจคันนี้เนาะ มา ดูนะคะ ทุกคน ตอนนี้ยังเป็นป้ายทะเบียนนะททหาร กไก่ทธง2137ของกาญจนบุรีนะคะ ทุกคนแต่เดี๋ยว จะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพมหานครเนาะสำหรับใครนะคะจะได้ ใครที่ซื้อคันนี้ไปจะได้ป้ายกรุงเทพมหานครไว้ใช้งานเลยนะคะสำหรับรถเนาะบอกเลยทุกคนรถของเรานะคะหนึ่งเลยคือการันตีรับประกันโครงสร้างเลยนะคะ ไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้อย่างแน่นอนเลย รถทุกคันที่แตงโมนำมารีวิวคือเป็นรถคัดเกรด A ทุกคันเลย ไม่ว่าจะเป็นคันที่แตงโมไม่ได้เอามารีวิวก็เป็นรถคัดนะคะ ทุกคนเพราะว่าบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มีแต่แบบรถคัดเกรด A เลย บริษัทเราเปิดมามากกว่า 20 ปีนะคะ มีประสบการณ์การซื้อการขายมากกว่า 20 ปีเช่นกันนะคะรถคันนี้เนาะถ้าแบบใครได้ไปไม่ต้องไปติดไฟตัดหมอกเพิ่มนะคะคันนี้แบบมีให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้เนาะมาดูด้านหน้าได้เลยนะคะ ดูไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้คือแบบเขาใส่มาแล้วเรียบร้อยไม่ต้องไปใส่เพิ่มเลยนะคะ คือแบบครบมากสำหรับคันนี้ ถ้าเกิดว่าใครกำลังแบบตามหาอยู่นะคะ นี่เลยคันนี้แบบเข้าตาเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ อ่ะ มาเรามาต่อกันที่ด้านข้างเนาะทุกคน ด้านข้าง เราดูซุ้มล้อไปแล้วนะคะ ฝั่งนั้นเรามาดูซุ้มล้อฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ซุ้มล้อฝั่งนี้แบบนี้เลย ล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยล้อแม็ก TRD นะคะ ทุกคนดูยางนะคะ ยางแบบก็ยังถือว่าใหม่อยู่เนาะ อันนี้เป็นยางปี 2021 นะคะ ทุกคนเป็นยางปี 2021 ถัดมาจากซุ้มล้อก็จะเห็นตรงนี้เลย ไฟเลี้ยวจะติดอยู่กับแก้มขวาแก้มซ้ายแบบนี้เลยนะคะสำหรับไฟเลี้ยวเนาะ มา ส่วนตรงนี้ เป็นกระจกข้างเนาะกระจกข้างจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ตัดกับสีดำขอบๆตรงนี้เลยนะคะ แต่ทุกคน กระจกมันเป็นระบบแมนนวลเนาะพับมืออ่ะ พับมือเปิดมือแบบนี้นะคะสำหรับกระจกเนาะ แต่ว่าใช้งานได้ปกติทุกคนไม่ต้องแบบคิดมากหรือกังวลอะไรเลยนะคะ ดูนะคะสติกเกอร์นะคะ ยังแบบว่าแบบ โอ้โหยังติดมาแบบเนียบๆอยู่เลยทุกคน คือบอกเลยคันนี้ครบมาก ดูเส้นทรงเส้นสายของรถนะคะ รอยแบบเส้นตรงเส้นตรงเนี่ยไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวเลยนะคะคันนี้แตงโมกล้ารับประกันเลยนะคะ ไม่มีการชนมาแน่นอน ที่จับเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะ ได้กุญแจแบบนี้เนาะสำหรับคันนี้ มาเรามาดูด้านในของรถกันเนาะ ก่อนจะมาดูด้านในเราแวะดูตรงกระจกก่อนนะคะ กระจกเป็นกระจกแท้กระจกเดิมจากโรงงานเลยนะคะ โรงงานโตโยต้าเลยเนาะยังมีตาแบบพวกมอกพวกอะไรติดอยู่เลยนะคะ ฟิล์มติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ยังใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะสำหรับฟิล์มเนาะ ส่วนด้านในนะคะ ด้านใน จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังสีดำชุดของTRD มาเลยนะคะคันนี้เนาะเบาะหนังทุกคนดูยังเต็มๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับเบาะหนังเนาะเบาะหนังนี่ก็คือดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะรถคันนี้มาพร้อมจอ Android แล้วเรียบร้อย โอ้โหอย่างเฟี้ยวบอกเลยคันนี้นะคะ เชื่อมบลูทูธได้นะคะ เชื่อมโทรศัพท์ได้เนาะเสียบ USB ได้นะคะคันนี้โอ้โหครบครัน บอกเลยคันนี้ ดูนะคะ ก่อนจะไปเนาะดูขอบด้านนี้กันบ้างเนาะขอบกันบ้างนะคะ ดูน็อตเนาะ น็อตไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะคะ เป็นน็อตเดิมน็อตแท้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะสวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคน มาต่อนะคะ เรามาดูห้องผู้โดยสารกันบ้างเนาะห้องผู้โดยสาร ให้ต้องเดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารก็คือถือว่าแบบกว้างเลยนะคะ ทุกคนสำหรับครอบครัวเล็กนะคะ อยากไปแบบไปทงไปเที่ยวแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือตัวนี้เลย เครื่อง1,500ทุกคนขับได้ยาวๆเลยนะคะ ไกลแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะคะสำหรับ Vios เนาะแตงโมว่านะคะ Vios เนาะเป็นประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ทุกคนคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะแตงโมว่าประหยัดน้ำมันเลย ถ้าใครแบบตามหาอยู่นะคะ มาเลยคันนี้เนาะ ทุกคนเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังดูทุกคนติดสเกิร์ตมาแล้วเนาะเป็นชุดแต่งของ TRD นั่นแหละค่ะทุกคนเนี่ยมันจะ ตรงนี้เขาจะติดเป็นสติกเกอร์สีดำแบบ สีดำด้านนะทุกคนคือแบบสวยเนาะตรงเนี้ย แล้วก็มีป้าย TRD Sport นะคะ เลยติดมาเป็นสีดำด้าน ด้านในนะคะ ด้านในของข้างหลังเนี่ยก็คือเก็บของได้เยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคนก็คือกว้างแหละ ข้างในก็คือแบบรถมันเป็นรถเก๋งขนาดกลางเนาะคันนี้ เปิดดู อะไรล้ออะไรล้อแม่แรงนะคะ ครบนะคะคันนี้เนาะไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยนะคะสำหรับคันไหนที่แบบว่ารีวิวแล้วเปิดมาไม่เจอล้ออะไรนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ช่างเขาเอาไปทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวกลับมาใส่ให้ใหม่นะคะ บอกเลยออกรถกับบริษัทเพชรยนต์นะคะ ครบแน่นอนนะคะ ก่อนจะส่งมอบลูกค้านะคะ ต้องมีครบนะคะ ถึงจะส่งมอบได้เนาะทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันเนาะ ด้านข้างฝั่งนี้นะคะ ด้านฝั่งซ้ายเนาะฝั่งซ้ายก็จะมีที่เติมน้ำมันก็อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ทุกคนสำหรับคันนี้ก็คือดูนะเหมือนกันเลยนะคะ เส้นสายนงน็อตอะไรแบบนี้นะคะ ยังแบบเดิมๆจากโรงงานอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ โอ้โหใครได้ไปคือคุ้มมากบอกเลย มาเราชมคันนี้มาพอสมควรแล้วทุกคนเราไปชมอีกคันหนึ่งกันนะคะ มา นี่เลย เรามาดูอีกคันนึงเนาะคันนี้นะคะจะเป็นปีใหม่หน่อยนะคะคันนี้จะเป็น Vios เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Gen 4 นะคะ Gen 4 กับ Gen 3 มันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ก็คือด้านหน้านะคะ แตกต่างกันนิดนึงนะคะ ถ้าคนไม่ซีเรียสแบบว่ารูปร่างมันแบบแตกต่างกันนะคะ ก็ มาดูพิจารณาคันนี้อีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะเป็น โตโยต้า Vios เป็นเครื่อง 1.5e นะคะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปเนาะ บอกเลยคันนี้เป็นปี 2017 นะคะ ที่เด็ดของคันนี้นะคะ เลขไมล์ไม่ถึงแสนทุกคนเลขไมล์90,000คันนี้ก็คือปี 17 เลขไมล์90,000 ก็ไมล์น้อยนะ อันนี้ถือว่าเป็นไมล์น้อยเลยนะคะ ก็คือใช้งานมาแบบน้อยๆเลยคันนี้นะคะ อ่ะ ราคาเรามาบอกราคากันบ้างเนาะราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะคันนี้เนาะ จะแตกต่างจากคันสีขาวนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องราคาเนาะปีก็จะต่างกันหน่อยๆนะคะ ต่างกัน 3 ปีนะคะคอลลาเจนด้วยนะคะ อ่ะสำหรับคันนี้นะคะ จะได้ป้ายทะเบียนพร้อมใช้งานเลยก็คือ 7กไก่สศาลา7134นะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานเลยนะคะ มาดูด้านหน้าเนาะตรงกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ สีดำสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ ดูนะคะดู ตรงกระจังหน้านะคะ ไม่มีลงไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะ ยังแบบสวยๆงามๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ คันนี้นะคะเขาแต่งมาแบบว่า ตรงนี้เป็นวัสดุสีดำนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีป้ายโตโยต้าใหญ่ๆ ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ช่องรับลมนะคะ ช่องรับลมก็ยังแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเหมือนกันนะคะคันนี้ ไฟหน้าเนาะเราดูไฟหน้ากันต่อไฟหน้าทุกคน ไฟหน้าเหมือน รถป้ายแดงเลยก็คือแบบใหม่มาก ใหม่มากก็คือแบบโอ้โหใสมากเลยเป็นไฟหลอดไส้นะคะคันนี้ไฟหลอดไส้เหมือนกันนะคะ รถคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกเหมือนกันคันนี้ก็ไม่ต้องไปติดไฟตัดหมอกเพิ่มนะคะ คือเรามีให้แล้วไฟตัดหมอกทั้งสองข้างเลยนะคะ มาเรามาดูขอบล้อกันบ้างทุกคน ขอบล้อมาเริ่มดูกันที่ด้านนี้เลยนะคะ ขอบล้ออันนี้ก็เป็นล้อแม็กนะคะล้อแม็กเดิมแม็กแท้จากโรงงาน โตโยต้าเลยนะคะ เป็นขอบล้อ 15 เหมือนกันเลยคันนั้นก็เป็นขอบล้อ 15 แต่ว่าเป็นชุดแต่งของ TRD นะคะ แต่คันนี้เป็น ของเดิมนะคะ จากโรงงานโตโยต้าเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็น ขอบล้อแบบนี้เลยอ่ะ ซูมดูแต่ใต้ซุ้มล้อนะคะ โช้คนะคะ โช้คเป็นโช้คเดิมโช้คแท้จากโรงงานเลยนะคะ รอยแต้มจุดแต้มสีจากโรงงานยังเหลือยังมีอยู่เลยนะคะ ทุกคนก็คือไม่เคยเปลี่ยนมาแน่นอน บอกเลยคันนี้คือสวยงามไม่แพ้กันนะคะ มาตรงดูที่กระจกเนาะทุกคน กระจกก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แต่ตรงนี้ มันจะพิเศษตรงมันจะมีไฟเลี้ยวตรงที่กระจกนะคะ ส่วนคันนั้นคัน TRD มันจะอยู่ที่แก้มซ้ายแก้มขวาเนาะคันนี้มันจะอยู่ที่กระจกข้างเลยนะคะ อ่ะ จากกระจกนะคะ เรามาดูกระจก กระจกก็จะเป็นกระจกแท้กระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้าเหมือนกันเลยนะคะ นี่เลย ยังมีแบบเตือนสัญญาณนิรภัยอยู่เลยนะคะ ทุกคนเป็นกระจกแท้กระจกเดิมเนาะสำหรับฟิล์มคือติดมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้เนาะที่จับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ คือเป็นสีดำนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้ มาดูด้านในกันเนาะทุกคนด้านในเจอเลยเปิดประตูจะมีปุ่มระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ทุกคนนี่ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ข้างในจะเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำเนาะแต่ก่อนนะคะเบาะมันเป็นสีเบจนะคะ ทุกคนเป็นสีครีมนะคะทุกคนแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาไปเปลี่ยนมาก็เลยใส่สีนี้มาเนาะเป็นเบาะสีนี้เลยนะคะ หุ้มเบาะสีนี้แทน รถคันนี้ก็เป็นระบบเกียร์ออโต้เหมือนกันนะคะ ทุกคนแตกต่างจากคันนั้นนิดนึงนะคะ ที่เครื่องเล่นเนาะ เครื่องเล่นคันนั้นจะเป็นจอ Android นะคะ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบจอที่มากับรถเลยนะคะ ก็จะใส่แผ่นซีดีได้เสียบ USB ได้นะคะ ใครอยากเชื่อมบลูทูธนะคะ ก็ซื้อมาเสียบใส่เพิ่มเนาะแต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้จอ Android เพิ่มนะคะ บอกแตงโมได้เลยนะคะ แตงโม ใส่ให้จัดให้ทุกคนได้นะคะ แบบขอแค่บอกนะคะ ว่าอยากได้อะไรเนาะ มาดูด้านหลังนะคะ ทุกคนนี่เลย ด้านหลังเบาะจะเป็นสีเดียวกันกับด้านหน้าเลยนะคะสำหรับเบาะคนนั่งเนาะความกว้างนะคะ ความกว้างก็ไม่แพ้กันเลยนะคะรถมันก็กว้างแบบเท่าๆกันกับคันเมื่อกี้เลยนะคะ แตกต่างกันแค่ด้านในนิดหน่อยแล้วก็เลขไมล์แล้วก็ปีนะคะ ทุกคน ได้ปีใหม่หน่อยเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูเนาะ ด้านหลังเนาะด้านหลังจะเป็นนี่เลย ตูดจะเป็นแบบนูนๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้ไม่มีสปอยเลอร์มาให้ด้านหลังนะคะ ทุกคนนี่คือเดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะก็จะมีป้ายโลโก้ Vios เนาะแล้วก็เป็นตัว E เพราะว่าคันนี้เป็น 1.5E เป็นตัวรองท็อปนะคะ เราเปิดดูกัน ก่อนเปิดดูจะให้ซูมดูแบบน็อตนิดนึงนะคะน็อตนะคะเป็นน็อตแท้น็อตเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการแกะการไขเลยนะคะ ทุกคนคือแบบโอ้โห สวยเหมือนกันคันนี้นะคะ บอกเลย2คันนะคะ ความสวยแบบไม่แพ้กันเลยนะคะ ใครที่ชอบแบบชุดแต่ง TRD นะคะ ต้องคันนั้นเลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบแบบรถเดิมๆนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ก็คือคันนี้เลยนะคะ เดิมๆแบบไม่อยากแบบมีชุดตรงชุดแต่งอะไรหรือก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ มาดูด้านในกันนะคะทุกคน ด้านในมีถุงอะไหล่แม่แรงนะคะ แล้วก็มีล้อสำรองมาแบบเรียบร้อยคันนี้มีเหมือนกันเป็นล้อแท้ล้อเดิมจากโรงงานเหมือนกันเนาะรอยแต้มจุดแต้มสียังมีอยู่เลยนะคะ ดูนะคะทุกคน ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็เหมือนด้านที่แล้วเลยนะคะ ข้างในนะคะ ก็ยังเป็นแบบเดิมๆแบบนี้อยู่เลยนะคะ ยังไม่มีการไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะสำหรับรถเนาะคือแบบสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ดูมันก็จะแตกต่างกันนิดนึงรถคันนี้ก็จะมีลูกเล่นขึ้นมาหน่อยลูกเล่นคืออะไรข้างในเป็นสีเบจนะคะ มันสีเบจแล้วก็เวลาเรามองมันก็จะดูแบบสปอร์ตเนาะสวยๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นสีเบจหน่อยนะคะ ทุกคน เมื่อกี้คันนั้นเรายังไม่ได้ให้ดูห้องเครื่องใช่ไหมมาดูคันนี้ก่อน มาดูห้องเครื่องคันนี้ก่อนค่อยไปกลับไปดูคันนั้นเนาะ เครื่องเป็นเครื่องแท้ เครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นเครื่อง VVTi นะคะ ของโตโยต้าเนาะ มีป้ายมอกติดอยู่เลยนะคะ ดูปุ่มเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ ยังคมๆแบบนี้เลยนะคะ แก้มซ้ายเต็มๆ แก้มขวาเต็มๆนะคะ ดูกันชนหน้าเนาะ กันชนหน้ายังแบบโอ้โหทุกคนยังเป็นกันชนเดิมนะคะ รอยแต้มจุดแต้มสีแต้มมาร์คของโรงงานยังอยู่อยู่เลยนะคะ บ่งบอกได้เลยนะคะ รถแท้รถเดิมเลยนะคะ เครื่องเดิมสำหรับคันนี้เนาะ นะแล้วมาเปิดดูเครื่องคันนี้กันนะคะ เครื่องคันนี้ก็ไม่แพ้กับคันที่แล้วเลยนะคะ เป็นเครื่องแท้เครื่องเดิมเหมือนกันนะคะ รอยเม็ดองเม็ดอาร์คด้านข้างยังอยู่นะคะ แก้มซ้ายยังเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ แก้มขวายังเต็มๆเลยนะคะ ดูเนาะแบบจุด mark แต้มสียังอยู่เลยนะคะ บ่งบอกมากเลยนะคะ ว่าเป็นรถแท้รถเดิมเลยนะคะ ไม่มีการตัดแต่งตัวรถมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับรถเนาะรถของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ไม่มีตัดแต่งตัวรถชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ แถมเรารับประกันโครงสร้างเนาะถ้าเกิดว่าใครซื้อไปแล้วไปตรวจไปเจอแบบชนหนักมาชนอะไรอย่างนี้มานะคะ ขับมาเลยนะคะ ขับมาคืนที่บริษัทเพชรยนต์เลย เราคืนเงินเต็มจำนวนนะคะลูกค้า แล้ว ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงแบบท้ายคลิปแล้วนะคะ ก็คือรีวิวไปแล้วทั้งสองคันนะคะ ใครที่ชอบแบบชุดแต่งแบบเยอะๆนะคะ แบบสปอยเลอร์สเกิร์ตรอบคันนะคะ ก็ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ แบบสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะส่วนใครที่แบบชอบแบบรถไม่อยากแต่งอะไรเลยนะคะ แบบเดิมๆเลยนะคะ ก็จะแบบแนะนำคันนี้เลยคันนี้มันแตกต่างกันที่นิดเดียวนะคะ ทุกคนก็คือใครชอบชุดแต่งหรือใครไม่ชอบชุดแต่งถ้าใครชอบ TRD ก็คันนี้เลยนะคะ บอกเลยถ้าเป็นชุดแต่ง TRD อ่ะมีคันเดียวนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็คือวีออสคันนี้เลยเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะแตงโมก็นำมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมวันนี้นะคะ ทุกคน รถคันนี้นะคะ สีขาวคันนี้เลย เป็น Gen 3 เป็นปี 2014 นะคะ เป็น 1.5 TRD เนาะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 325,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ทุกคน เงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะเป็นเจ้าของได้เงินเดือน 12,000 13,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของคนเดียวได้นะคะสำหรับรถวีออสคันนี้เนาะ มา แล้วก็คันนี้นะคะ ราคาต่างกันนิดนึงนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ แต่ก็ได้ปีใหม่กว่านิดนึงเป็น รถคันสีดำนี้เนาะเป็นปี 17 นะคะ เลขไมล์90,000นะคะ คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะคะ ทุกคน 7,000 นี่ถามว่าเงินเดือนเท่าไหร่เป็นเจ้าของได้ เงินเดือน 15,000ก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะคะสำหรับคันนี้เนาะ สำหรับใครที่ชอบคันไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาจับเข้ามาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ โทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ ทุกคน ถ้าชอบถ้าใช่นะคะ ไม่ต้องรอช้าเลยนะคะรีบโทรเข้ามาเลยที่ 0933585571 นะคะ หรือเข้ามาดูรถเข้ามาชมรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ของเราเนาะต่างจังหวัดก็สามารถออกได้เนาะทุกคนเรามีบริการ จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็มีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าต่างจังหวัดออกได้ไหมนะคะ ออกได้เช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้เนาะแตงโมขอจากไปกับ รถ2คันนี้เลยนะคะ เป็น Vios Gen 3 Gen 4 เลยนะคะ ก่อนจากกันแตงโมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แตงโมและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้แตงโมขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ